ว่าแต่คนไทยเลยค่ะ คนลาวลุ้นยิ่งกว่าอีก สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องยุสาวลาวใต้เนาะจ้ะเนาะพบพ้อกับน้องยุคือเก่าจ้าก่อนจะไปรับชมก็ฝากพี่น้องกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด Subscribe เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องยุนั่นเองจ้า หลังจากที่ มีการเลือกตั้งแล้วจ้ะเนาะผ่านมานะคะ ก็ ซึ่ง น้องยุเองก็ลุ้นเหมือนกันนะคะในฐานะแรงงานลาวคนหนึ่งที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยนะจ๊ะเนาะ ก็ คือมีสองพรรคเนาะที่แบบว่าสูสีกันมากเลยพี่น้องคือพรรค ก้าวไกลนะคะแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนาะ และก็ล่าสุดก็ชนะการเลือกตั้งก็คือพรรคก้าวไกลนะคะก็คือคุณ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะคะถ้าน้องยุเว้าผิดเว้าถูกก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋ากะ ซึ่งใน นโยบายของพรรคเนาะซึ่งก็มีเนื้อหาหลักๆก็คือเกี่ยวกับการเพิ่มค่าแรงนะคะซึ่งพรรค ก้าวไกลเนาะที่ชนะก็มีนโยบาย บอกว่า จะเพิ่มค่าแรง400 บาทต่อวันและจะเพิ่ม ค่าแรงทุกๆปีนั่นเองนะคะก็ทำให้ คะแนนเสียงนะคะ เฮเนาะทำให้คะแนนเสียงเฮแล้วก็เทไป ให้พรรคก้าวไกลนะจ๊ะเนาะทั้งที่พรรคเพื่อไทยนะคะให้ค่าแรง600 บาทต่อวันแต่สำหรับน้องโยเองนะคะในฐานะคนหนึ่งที่เป็นแรงงานขายแรงนะคะสำหรับน้องโยความคิดโดยส่วนตัวล้วนๆนะคะน้องโยคิดว่าการที่นายจ้างนะคะจะเพิ่มค่าแรงแบบสูงปี๊ด600 บาทเลยนะคะจากที่ปัจจุบันค่าแรง350เนาะ อาจจะยากนะสำหรับน้องยุเนาะคืออาจจะยากนะคะเพราะว่าการที่ผู้ประกอบการนายจ้างนะคะอันนี้น้องยุก็เห็นใจเนาะเพราะว่า กว่าเขาจะเอาเงิน600นะคะมาจ้าง ลูกจ้างต่อ1วันนะคะมันก็ต้องเนาะถ้าคิดถึงว่าเศรษฐกิจปัจจุบันเนาะจริงๆแล้วอ่ะสำหรับน้องยุแล้วคิดว่าเศรษฐกิจไทยนะคะ ถือว่าดีกว่าลาวมากๆเลยนะสำหรับโดยส่วนตัวเนาะเท่าที่น้องยุก็ได้เห็นแล้วก็ อยู่มานะคะและทีนี้ ตอนนี้ก็คือ ทำไมล่ะถึงลาวเองก็ลุ้นนะคะคนลาวเองก็ลุ้นนะคะสำหรับแรงงานลาวนะคะที่ยังจะไปทำงานที่ประเทศไทยเนาะก็ลุ้นๆเหมือนกันนะว่า อยากให้พรรคก้าวไกลชนะนะคะเพราะว่าเหตุผลเนาะส่วนใหญ่อะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะ อยู่ลาวนะคะเงินเฟ้อมากๆพี่น้อง คือ 1,000 บาทนะคะแลกได้ที่น้องยุไปแลกมานะคะ แลกได้ 520,000 กีบนะคะ 520,000 กีบแต่ถ้า ไปแลกในเมืองนะคะในที่แลกร้านแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะอาจจะได้เยอะกว่านี้เนาะแต่ถามว่าเงินนะคะ เงิน 500,000 นะคะไปซื้อของที่ตลาดนัดพี่น้องวันนั้นยุไปซื้อของมาทำบุญนะคะยุหมดเงินไปประมาณเกือบ2 ล้านพี่น้อง พังไม่ผิดนะคะเกือบ 4,000 บาทนะคะเพราะว่ายุแลกเงินมานะคะแล้วก็ซื้อนู่นซื้อนู่นซื้อนี่นะคะเหลือประมาณล้านกว่าบาท ล้านกว่ากีบเนาะ ล้านกว่าล้านหกนี่แหละ ก็คือหมดเกลี้ยงนะคะพี่น้องก็คือได้ยังบ่เยอะพี่น้องได้เนื้อนะคะเนื้อมาเนื้อ4 โลนะคะแล้วก็ได้พวก อย่างอื่นอะแต่ถ้าสำหรับยุเองเป็นคนที่ซื้อของในฝั่งไทยอยู่แล้ว ถ้าตอนที่ยุอยู่ฝั่งไทยเนาะยุก็ซื้อไปตลาดทุกวันซื้อของ โดยความคิดเท่าที่มองนะคะยุคิดว่ายุเงิน 4,000 กับ ยุซื้ออยู่ฝั่งลาวนี่อยู่ฝั่งไทยได้เยอะกว่านะคะคือแบบได้ของน้อยมากเพราะพี่น้องเพราะว่าเงินมัน เฟ้อแล้วของมันก็แพงนะคะคือ มันแพงเท่าตัวไข่1ฟองนะคะ1ฟองเบอร์ ไม่ใช่เบอร์0นะเบอร์เล็กอะ เบอร์เล็กอะน้องยุไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะคะ เบอร์เล็กอะ 2,000 บาท 2,000 กีบนะคะ โอ้ยพี่น้อง และเหตุผลนี้แหละที่ทำให้นะคะณตอนนี้นะ ญาติพี่น้องน้องยุนะคะที่วันนั้นนะที่คลิปก่อนนั้นน้องยุได้ไปเอาของให้เนาะก็ นั่งรอพาสปอร์ตอยู่นะคะนั่งรอ พาสปอร์ตเพราะว่าทำแล้วจะเดือนหนึ่งแล้วนะคะยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้คนลาวแห่ทำพาสปอร์ตเยอะมากเพราะพี่น้องเพื่อจะไปขายแรงงานที่ประเทศไทยนะคะ และพอเหตุผลนี้แหละ คือคนลาวก็เชียร์นะคะเชียร์คุณ พิธาใช่ไหมคะอยากให้พรรคนี้ได้นะคะเพราะว่า เพราะว่าการที่ค่าแรง 400 บาท คือมันเป็นไปได้มากกว่าค่าแรง 600 นั่นเองนะคะ คือ ผู้ประกอบการนายจ้างก็คือสามารถที่จะขึ้นเงินเดือนให้จริง ที่จะขึ้นเงินรายวันให้นะคะ ซึ่งมันเป็นไปได้ง่ายกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยนะคะ ส่งผลให้ แรงงานลาวนะคะ อยากไปทำงานที่ประเทศไทยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าค่าครองชีพนะคะ ข้าวของต่างๆที่ประเทศลาวณปัจจุบันนี้คือแพงมากๆพี่น้อง แพงอีหลีอีหลอนะ อันนี้คือน้องยุมานะคะ มานี่ก็คือแบบ ประหยัดสุดนะ ทุกวันนี้คือประหยัดสุดแล้วนะคะ เพราะว่าน้องยุก็ได้ใช้จ่ายแค่ตอนที่ ทำบุญเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปตลาดนัดอีกนะคะ ก็นั่นแหละพี่น้องกา น้องยุก็ อยากเห็นเหมือนกันนะคะ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าจะมีนายกคนที่ 30 นะคะ ที่หน้าตาดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ ใครๆสำหรับคือน้องยุเองก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่าพัฒนามากนะคะ แต่ถ้า เปลี่ยนแปลงได้มากกว่านี้ก็ถือว่าโอ้โห เจริญมากๆนะคะ ในแถบนี้เลยก็ว่าได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ยิ่งทำให้ งานนะคะทำให้ธุรกิจของ นายจ้างของคนไทยนี่ก็อยากมีการจ้างงานมากขึ้นนะคะ อยากจ้างแรงงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้แรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนพม่า คนกัมพูชานะคะ ก็ อยากไปทำงานที่ประเทศไทยมากขึ้น เพราะว่า ค่าแรงนะคะ ประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะ น้องยกก็ ดีใจนะคะ ดีใจแทน พี่น้องคนไทยนะคะ แล้วก็ดีใจแทน แรงงานทุกๆคนนะคะ ที่จะได้เพิ่มค่าแรงขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนตัวน้องยุก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้านายจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคค่ะ น้องยุเองก็จะมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณขอบใจทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมช่องน้องยุสาวลาวใต้นะจ๊ะเนาะ พบพ้อกับน้องยุใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ